ประกาศรายชื่อผู้โชคดี รางวัลที่ สาม ประเทศเวียดนาม ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี กับแคมเปญ SuperRich Super Luck เที่ยวไปกับเราถึง สาม ประเทศ หกสิบ ที่นั่ง รวมมูลค่ารางวัลกว่า สอง ล้านบาท ขอขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน ที่ร่วมกันลงทะเบียนกับกิจกรรมนี้อย่างล้นหลาม และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รางวัลสุดพิเศษไปครอง หนึ่ง คุณปัตตภูมิ สอง คุณพัชรณัฐ และ สาม คุณรัตนา ขอแสดงความยินดีกับทั้ง สิบ ท่าน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปกับเราในทริปนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะ SuperRich ยังมีกิจกรรมดีๆ มาส่งความสุขให้คุณลูกค้าอีกมากมายหลายแคมเปญเลยค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับเรา ท่านไหนที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่เป็นไรค่ะโอกาสหน้าเราก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกเยอะแยะมากมายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมสนุกๆ และของรางวัลอีกเพียบ SuperRich Exchange.